นี่ มื้อนี้เฮ็ดเฝอลาวเด้อพี่น้องเด้อ เฝอลาวบ้านเฮาเนาะ ใส่ซี้นงามๆ เนาะจ้ะเนาะ ก็ใส่ตับ ใส่หอมใหญ่ ใส่บักเลนจ้า นี่ผักลวกเฮาเนาะ ลืมใส่ถั่วงอก เอาถั่วงอกใส่ลงไปเลย อันนี้ถั่วงอกนะคะทุกคน มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันตอนแลงเด้อ เดี๋ยวสิใส่น้ำซุปเนาะ ใส่น้ำซุปลงไปเลย ราดไปบนเนื้อเลยนะคะทุกคน ราดลงไปในซี้นเฮานี่เนาะพี่น้อง ให้ซี้นของเฮาสะดุ้งสะดุ้งจ้า น่ากินบ่เนาะ ผู้ใดอยากก็มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันแซ่บๆ จ้า นี่แหละจ้ะ ความสุขของการกิน ความสุขคือการกินนะคะ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ปรุงด้วยพริกไทยค่ะ พริกไทยนิดนึง กระเทียมเจียว เจียวเองหอมสุดๆ ไปเลย น้ำตาลนิดนึง ครึ่งบ่วงเนาะ พริกที่เฮาคั่วเรียบร้อยพี่น้อง ใส่ลงไป ขาดบ่ได้ซีอิ๊วเด้อจ้า น้ำปลาจักหน่อย ที่เด็ดของเฮาคือซอสพริกเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลงไป ซอสพริกนะคะทุกคน จ้า น้ำมะนาวใส่ล้างเปลือกลงไปเลย สักสองซี่ และแล้วก็เสร็จเรียบร้อยจ้า วันนี้พ่อบ้านกินเด้อ เฮาปรุงให้พ่อบ้านเรียบร้อยจ้า ดูหน้าพ่อบ้านเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่น เพิ่นให้เบิ่งนี่ข้างหลังคืออะไรจ้า แทนแทนแทน นั่นก็คือยาสีฟันและกาแฟจ้า พ่อบ้านเพิ่นสั่งของมาหลาย เพิ่นก็เลยฉลองเพิ่นว่า นี่เด้พี่น้องมาเด้อ